สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวราศีพฤษภนิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของทั้งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็มาดูกันว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง วันเดือนปีเกิดของชาวราศีพฤษภเช็คเช็คได้เหมือนเดิมนะคะที่ใต้คลิป แล้วก็การดูดวงของเราเป็นแบบดูดวงโดยภาพรวมนะ เป็นแบบ general ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้นอันนี้ขอให้เข้าใจตรงกันว่าย่อมมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นการบอกกล่าวเล่าคร่าวๆนะว่ารายละเอียดของช่วงของปีนี้จะเป็นยังไง ส่วนรายละเอียดแบบปลีกย่อยบางทีเดี๋ยวต้องมาเช็คกันในของแต่ละเดือนนะคะ ทีนี้ในปีนี้ชาวราศีพฤษภ <coughs> เริ่มต้นไพ่ได้ด้วย The Magician ปีนี้เป็นปีวิเศษ เป็นปีผู้วิเศษของคุณนะคะ อะไรที่มันติดติดขัดขัดอยู่เดือนนี้จะมีการเรียกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็โดยง่ายด้วยแบบเซอร์ไพรส์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อย เรียกว่าระหว่างทางมันเนี่ย มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่สุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ปีที่แล้วถ้าเกิดมันมีเรื่องติดขัดปัญหา คุณอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญ แล้วก็อาจจะต้องมีคนรอบข้างที่ดีๆนะคะ ช่วยประคับประคองเขาอาจจะไม่ได้มาทำอะไรให้คุณ แต่เป็นกำลังใจกำลังเสริมที่ดีมากๆเลย สบช่องสบอากาศโอกาสลู่ทางบางอย่างทำให้ปัญหาลุล่วงไปได้ด้วยดี พอมาถึงปีนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็น Knight of Pentacles แล้วก็หนุนอยู่ที่ด้านฐาน ดังนั้นปีนี้การเงินค่อนข้างถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินเล็กๆน้อยๆมาตลอดเวลา เรียกว่า มันจะมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยเก็บเล็กผสมน้อยก็เป็นกลายเป็นเกาะเป็นกำมาอย่างเงี้ยทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็แต่ไพ่บอกว่านะ เดือนนี้ปีนี้นะ เริ่มต้นของปี ไพ่ดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ อันนี้เป็นไพ่ <coughs> เรียกว่าเป็นไพ่ The Strength ของสำรับนี้ คุณอาจจะต้องใช้กำลังแรงกายแรงใจ แล้วก็ความกล้าหาญ และก็โชคเล็กๆน้อยๆในการแก้ไขปัญหา ต้องเข้าไปพูด บางอย่างที่คิดว่าไม่น่าจะแก้ปัญหาได้ ไม่น่าจะจัดการได้ แต่ถ้าคุณใช้ความกล้าของคุณหรือว่าค่อยๆ คือต้องลงมือทำอะค่ะ หนีไม่ได้เลย บอกเลยว่าต้องจัดการอย่างเดียว ต้อง หักคอ แต่ต้องไปนุ่มนวลหน่อยนะคะ แล้วมันจะ รอดไปได้ อะไรที่คิดว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆ ลงมือทำเลยค่ะ ไพ่บอกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งปีนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยไพ่ The Lover Show ขึ้นมา ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณจะมีเหตุการณ์ที่ต้องเลือกอะไรบางอย่าง ทำในสิ่งนี้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากทำมากกว่าจะมีความถูกต้อง แล้วก็ มันมีทางถูกต้อง แล้วก็มีเรื่องที่ถูกใจคุณจะต้องเลือกระหว่างสองเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลย รวมถึงเรื่องความรักด้วย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ ก็ต้องเลือกว่าจะยังไงต่อมันมีการเลือกตั้งแต่ว่าเลือกจะโสดต่อไปไหมหรือว่าเลือกที่จะสละโสดเพราะคนที่เข้ามาก็ดูยังไงก็ไม่รู้ดูเขาก็ไม่ธรรมดาคุณเองก็ไม่ธรรมดาคือมันจะมีคนเข้ามาหลายๆคนนะคะทั้งสองฝ่ายแล้วก็ <coughs> หรืออาจจะเลือกเลือกโสดหรือไม่โสดหรือเลือกว่าจะเลือก A หรือเลือก B อย่างเงี้ยมีมานะคะก็ค่อยๆดูแล้วกันมันจะวุ่นวายวุ่นวายหัวปั่นอยู่สักในช่วงต้นปีนะคะทีนี้พอถัดมามีไพ่สิบไม้เท้าแล้วก็ไพ่หกดาบไพ่บอกว่าช่วงกลางปีนะคะสักประมาณ เลขหกเลขสิบขึ้นไพ่ตำแหน่งมีนาเป็นต้นไปมีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเดินทางบางคนเดินทางต่างจังหวัดบางคนเดินทางต่างประเทศบางคนเดินทางข้ามเกาะมีโอกาสต้องไปแบบนี้นะคะแต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นการพักผ่อนท่องเที่ยวเพราะมันขึ้นประกบมากับไพ่สิบไม้เท้านั่นหมายความว่ากองงานกองอะไรก็ไม่รู้สะสมถ่ายถาโถมมาที่คุณนะคะต้องเตรียมตัวเตรียมใจทั้งงานตัวเองงานราชงานหลวงงานเพื่อนงานช่วยเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นช่วงสะสางใครจะพักก็พักเถอะช่วงกลางปีของคุณถือว่าเต็มเอียดเต็มเอียดเต็มแน่นไปหมดเลยแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะยิ่งลงมือปัญหายิ่งคลี่คลายถ้าคุณหยุดมันก็จัดการไม่ได้แต่พอคุณลงสางปุ๊บเห็นเหมือนเหมือนคุณเห็นได้ที่มันวุ่นวายวุ่นวายอ่ะ แล้วบอกโอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกแต่พอคุณเริ่มลงมือหา หาปลายได้พอดึงปุ๊บมันสางออกหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเยอะหน่อยนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องลงมือทำนะคะแต่ <coughs> พอหลังจากประมาณช่วงมิถุนาเป็นต้นไปหลังวันเกิดของคุณนะคะนะหลังวันเกิดหรือหลังเดือนพฤษภาเป็นช่วงเริ่มต้นมิถุนาทุกอย่างจะค่อยๆราบรื่นมาเรื่อยๆนะคะคุณได้ไพ่ Queen of เอ่อ Queen of เอ่อ Queen of Cups แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยนะ Seven of Cups ขึ้นมานั่นหมายความว่าเรื่องงานจะค่อยๆเพลาลงละซาซาลงมาหน่อยนึงหนักๆเด่นๆจะเป็นเรื่องความรักแล้วคนใกล้ตัวคนที่เคยรู้จักนะคะ จะบอกว่าแฟนเก่าก็คงไม่ใช่แต่อาจจะเป็นคนที่เคยแบบถูกอกถูกใจอะไรเงี้ยคนที่เคยเข้ามาในชีวิตเราครั้งที่แล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในความรักหรือว่าอยู่ในสถานะอื่นเขาจะเข้ามาหาคุณเดือนนี้เด่นปีนี้เด่นค่อนข้างค่อนข้างเด่นในเรื่องความรักนะคะ มีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยได้ต่อยอดความสัมพันธ์มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อ้อ <coughs> ช่วงประมาณปลายปลายปีกลางปีเป็นต้นไปชาวราศีพฤษภบางคนอาจจะมีการซ่อมแซมซ่อมแซมเติมต่อเติมอะไรบางอย่างในบ้านในครอบครัวนะคะเพื่อให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นมีการเรโนเวทหรือแม้กระทั่งบางคนขยายบ้านแต่ถ้าซื้อบ้านใหม่เดี๋ยวต้องค่อยๆเช็คนะเรารู้สึกว่ามันเป็นการขยับขยายเป็นการรีโนเวททำให้มันดีขึ้นในบ้านของตัวเองจะเป็นช่วงนี้ไปทีนี้ ไพ่ขึ้นมาช่วงปลายปีอยากจะให้ระมัดระวังหน่อยสามดาบอาจจะจำเป็นที่จะต้องขัดแย้งเกิดการขัดแย้งกับใครบางคนในเรื่องการงานแล้วก็ความรักหรือเรื่องส่วนตัวพอพอมันเป็นเรื่องที่แบบพอมันโฟลว์มาแล้วอ่ะมันจะมีอะไรบางอย่างมาขัดเราที่ทำให้เราต้องแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ถูกแล้วอาจจะต้องเราเองอยากจะพักแต่เท่าที่ดูแล้วพักไม่ได้ค่ะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ทะเลาะกับเราเขาอาจจะหรือว่าขัดใจกับเราหรือไม่ลงรอยกับเราเขาอาจจะเป็นคนล่าถอยไปเองถ้ามีศัตรูศัตรูจะ แพ้พ่ายแพ้แต่ตัวคุณเองก็บอบช้ำไม่ต่างกันนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการพักหรือว่ามีเรื่องให้ขัดแย้งกันในช่วงปลายปีหรือ จริงๆแล้วมันอาจจะมีผลมาค่อยๆมันจะมีเรียกว่าปีนี้ความรักมันเด่นแต่มันเด่นไม่สุดมันมีเรื่องจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลารวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ทั้งทั้งเพื่อนธรรมดาในครอบครัวและเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะเด่นทุกคนรักทุกคนเอ็นดูแต่ทุกคนอยากจะได้ความอยากได้ความสนใจจากคุณอยากเป็นคนพูดเป็นคนบอกแต่ถ้าคุณไม่สนใจเขาเนี่ยจากที่รักเขาจะเป็นงอนเป็นโมโหทำให้เราจัดการความรู้สึกค่อนข้างยาก ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีไม่รู้ว่ามีคนเกลียดหรือมีคนรักดีกว่ากันนะคะคนเกลียดคือเกลียดแบบชัดเจนไปเลยแต่คนรักก็อยากได้รับการเอาใจใส่มีเงาะมีน้อยใจมีการพูดจาทำให้มันบั่นทอนอยู่เป็นช่วงๆแต่เขารู้สึกดีๆกับคุณทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรักหรือครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานทีนี้ ปีนี้นะคะได้ไพ่บทสรุปตอนสุดท้ายคือไพ่หกไม้เท้าไม่ว่าอะไรที่มันค้างคาหรือมันเหนื่อยหรือมันลำบากยากเย็นตั้งแต่ปีนี้และตลอดทั้งปีช่วงปลายปีคุณจะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเรียบร้อยเก็บงานได้หมดทั้งได้ครบหมดเลยนะคะรวมถึงว่าใครที่อยู่ต่างประเทศหรือว่ารอคอยการกลับมาของใครบางคนรอคอยข่าวสารอะไรบางอย่างช่วงปลายปีสมหวังค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาขอดูขยับอีกนิดนึง อันนี้จะเป็นโดยเข้าอันนี้จะเป็นเรื่องชั่วคราวแบบรวมๆนะคะสิ่งที่ยังไม่เห็นค่อนข้างชัดเจนสุขภาพก็บอกแล้วนะว่าคุณอาจจะต้อง มีอาการ มันงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักให้ระวังในเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือการยกของหนักหรือว่าปวดกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งไพ่เจ็ดดาบแล้วก็สิบเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นมานะคะดาบทั้งนั้นเลยเจ็ดดาบสิบไม้เท้าแล้วก็ Knight of Swords อยากให้คุณระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะช่วงอากาศเปลี่ยนบางทีบางคนเจ็บคอไออะไรเงี้ยคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรแต่จริงๆแล้วมันอาจจะอย่างอย่างบางคนเป็นโควิดแล้วก็หายคิดว่าตัวเองโอเคจริงๆไปตรวจสุขภาพนิดนึงนะคะเพราะมันยังมีอะไรแอบอะไรแฝงอยู่บางอย่างเจ็ดดาบหมายถึงอะไรที่มันแอบแฝงอะไรที่มันไม่เปิดเผยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่สบายหรืออ่อนแอหรือโหมงานหนักมันอาจจะ กลับมามันอาจจะเป็นมันจะทำให้คุณป่วยมากยิ่งขึ้น ดังนั้นปีนี้หนักๆไม่มีอุบัติเหตุเยอะๆไม่มีแต่ว่าต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองมากๆนะคะ อะไรที่เคยเป็นอยู่แล้วอาจจะกลับมาเป็นได้หรือว่าอะไรที่ รู้สึกไม่สบายบางทีมันอาจจะมาแสดงอาการในช่วงปีนี้นะคะ ส่วนเรื่องความรักโดยทั่วไปอย่างที่บอกว่าความรักมันเป็นการเลือกแล้วก็เลือกดีๆด้วยนะให้เลือกให้ดีๆเพราะมันมีโอกาสที่จะมีคนมีความรักเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายบทจะมาก็มาเยอะจนเลือกไม่ถูกแต่พอเลือกเข้าจริงๆดันไปเลือกคนเจ้าชู้ หรือคนที่มีแนวโน้มว่าเขาจะมีคนอื่นอยู่แล้วด้วยหรือคนที่ไม่ค่อยจริงจังในความสัมพันธ์แต่เขาตื่นหน้าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากและที่สำคัญตัวคุณเองก็ไม่ได้ต่างกับเขาสักเท่าไหร่ต้องการความรักที่มั่นคงแต่ว่าตัวคุณเองก็เลยต้องการความมั่นคงแบบขอตัวเลือกเยอะๆนะจะได้เลือกคนที่มั่นคงฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกันนะคะก็คือต่างฝ่ายต่างมีความมันมีเหตุให้ไม่ความรักมันมีเรื่องวุ่นวาย complicated ประมาณนี้เลือกดีๆก่อนที่จะคบกับใครก่อนที่จะคุยกับใครทั้งตัวคุณเองและอีกฝ่ายหนึ่งที่เข้ามาอาจจะไม่เคลียร์ทั้งคู่แต่ว่าเข้ามาเรื่อยๆนะคะตอนมามาพร้อมกันเยอะๆตอนไปก็ออกกันไปเยอะๆอะไรประมาณนี้นะคะเจอคนเจ้าชู้เจอคนมีแฟนและตัวคุณเองก็จะเป็นคนที่ น่ากลัวเหมือนกันในเรื่องความรักนะคะ รักมากๆปีนี้จะวุ่นวายรักมากก็เกลียดมากนะคะคนเกลียดไม่ค่อยมีแต่คนที่ไม่ชอบเราแล้วมีปัญหาจากการที่รักเรามากจนเกินไปหรือคาดหวังจากเราเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในชีวิตของเราในช่วงปีนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือ create <coughs> คำแนะนำ just love แล้วก็ listen to the music ไพ่ดังนั้นสิ่งที่เห็นก็คืออะไรทำได้ทำไปเลยคิดอะไรได้ลงมือไปได้เลยค่ะผิดพลาดบ้างก็ช่างมันทำไม่สำเร็จบ้างก็ช่างมันบางแต่ว่าสมมติคุณลงมือไปร้อยอย่างอ่ะแปดสิบอย่างสำเร็จไปเฟลแค่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วดังนั้นจัดการได้เลยค่ะไอเดียดีๆมากปีนี้เป็นปีการทำงานไม่ว่าจะช้าบ้างดีเลย์บ้างทะเลาะกับคนอื่นบ้างแต่จะประสบความสำเร็จนะคะแน่นอนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่า พึงพอเป็นที่พึงพอใจแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามฟังดีๆตั้งใจดีๆแล้วก็อย่าเครียดกับมันจนเกินไปเพราะปีนี้ไพ่บอกว่า คุณพยายามที่จะรวบและทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเองบางครั้งคุณต้องนิ่งฟังบางครั้งคุณต้องปล่อยแม้ว่าคุณรู้ว่าเออมันอาจจะเฟลก็ได้แต่ก็ลองดูคนอื่นทำอาจจะเฟลฉันทำเองอ่ะฉันทำได้แต่ว่าคุณไม่มีเวลาขนาดนั้นบอกเลยปีนี้จะวุ่นวายมากแล้วก็อยากจะไปช่วยเหลือไปทำให้คนอื่นมาก ปล่อยเขาทำไป ความผิดพลาดนั้นไม่ใหญ่หลวงค่ะ แล้วก็ค่อยๆดู ตัวคุณเองก็จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างด้วย และ put the other first ไม่จำเป็นต้องเป็น first priority ทุกอย่างนะคะ ให้คนอื่นทำบ้าง ส่งงานให้คนอื่นทำบ้าง หรืองานบางอย่างเก็บเอาไว้ทีหลังก็ได้ทำเราเราทำงานทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ give more give more ในที่นี้บอกเลยว่าปีนี้จะเป็นปีที่ หักโหมงานหนักสำหรับคุณ ถ้าไม่ทำเองก็ต้องให้ความรู้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา แล้วก็ เป็นปีที่อย่างหนึ่ง give yourself the best ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เลือกสิ่งที่น่าจะสำเร็จที่สุด สิ่งที่ทำแล้วมีความสุขที่สุดให้กับตัวเองนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ดูสวยนะ เริ่มต้นได้ดีวุ่นวายนิดหน่อย แต่ว่าด้วยความเป็น magical คุณจะรอดปลอดภัยทุกอย่าง เจอกันสำหรับในดวงเจอกันในดวงรายเดือนนะคะ เพื่อรายละเอียดปลีกย่อยที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ